สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับนำคุณผู้ชมครับมาที่สนามกีฬากองทัพอากาศจันทรุเบกษานะครับ มาชมการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับ มีหมายเลข 28 นะครับกิติพันธ์มาดีประเสริฐครับเป็นผู้รักษาประตูครับกองหลังมีธนพงษ์แก้วระหันครับ สามประสานตัวรุกนะครับมีหมายเลข 21 นะครับปรินเสริมสีทองนะครับหมายเลข 10 ยุทธนาพันชาตรีและก็หมายเลข 24 ครับส่วนของทางโพธินิมิตวิทยาคมนะครับมีหมายเลข 1 นะครับธีรโชติคำวงครับเป็นผู้รักษาประตูครับหมายเลข 6 ครับ โอ้จะยิงไกลเลยครับ ไม่ตรงกรอบนะครับ บอลเปิดมาครับยังมองไม่ได้ บอล2ของปทุมคงคา ตรงนี้ แล้วดีดมาแล้วยิงเลยครับไม่ตรงกรอบเลยครับ ผู้สินในสัญญาณนกหวีดครับนี่จุคุณวิ่งมาเปิดลูกนี้ลึกไปเสาไกลครับบอลออกหลัง ตรงนี้ ยังได้อยู่ครับเพชรศิวะ แล้วช่องนี้เอาครับจับได้ แล้ว ออกมา ตรงนี้จับบอลแรก ยังพลิกยิงไม่ได้บอลออกมาอีกทียิงยังติดเซฟเลยครับยังรับไม่ได้ผู้รักษาประตูบอลของปทุมคงคาครับ เลือกวาง ขึ้นมาด้านหน้าแล้วตรงนี้เอาเบียดกันล้ม เคลียร์ทิ้งได้ไม่ฟาวนะครับ แล้วหลุดมาตรงนี้ของโพธินิมิตวิทยาคมมายิงเรียบร้อยครับ1-0โอ้โหขึ้นนำไปแล้วครับทางด้านของโพธินิมิตวิทยาคมครับ โอ้โหเนี่ยครับ จังหวะสวนกลับทีเดียวได้เรื่องเลยครับ ทางด้านหมายเลข 23นะครับ กิตภักดิ์ สิริวานครับ ดูภาพช้าเลยครับนี่ครับหลุดเดี่ยวมาเลยครับ จาก จังหวะบอล ยาวขึ้นมานะครับของทางโพธินิมิตวิทยาคมครับคือจากจังหวะเตะสกัดเลยครับ จะพลิกเลยแต่เจอตามติดเลยครับต้องจ่ายย้อนเอาจ่ายไม่ดีครับตัดได้อีกครั้งหนึ่งครับทาง โพธินิมิตวิทยาคมโอ้โหสไลด์ตรงนี้ฟาวล์แล้วครับ โอ้ใบเหลืองไปครับ โอ้ทางด้านหมายเลข 13นะครับอัครินทร์ ธีรพัฒน์ ปั่นเองเลยครับเข้าซองของกิติพันธ์ จับได้แล้วตรงนี้เอาโดนตัดได้เลยครับเอาครับเกมสวนขึ้นมากัน3คนครับของโพธินิมิตวิทยาคม กิตภักษ์ ไหลออกมาเบนยามินปาดไปเสาไกลโอ้โห ชาร์จไม่ถึงเลยครับ แล้ว บอลยังได้อยู่ครับของปทุมคงคาลากมาเองแล้วยิงโอ้โหยังเซฟได้ครับ เปิดเข้ามาแล้วบอลตกมา ไม่ตรงกรอบครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบครึ่งแรกไปเลยครับ ก็เป็นโพธินิมิตวิทยาคมนะครับขึ้นนำทางด้านของปทุมคงคาอยู่นะครับ1-0ครับจากทางด้านของ หมายเลข23นะครับกิตภักดิ์ศิริวานนะครับ กลายเป็นเสียบอลไปเลยครับทางด้านของวรเมธ ตรงนี้เอาครับไหลมาจับได้ยิงเลย หลุดกรอบออกไปครับ สิงห์เอกมัย 100% เอาตรงนี้ลุยขึ้นมา แล้ว จับได้ ยิงโดนสไลด์ขวางแล้วตรงนี้ทะลุมาปาดมาอีกทีหนึ่งยิงจ่อจอโอ้โห 2-0 เลยครับ โอ้ 2-0 เลยครับ หมายเลข11เลยครับทางด้าน เบนยามินอัตมานครับ โอ้โห เป็น2หนีเป็น 2-0 เลยครับทางโพธินิมิตวิทยาคม ดูภาพช้าเลยครับ เนี่ย จังหวะคุกคิกอยู่หน้าปากประตูแล้วโอ้โหจับได้ก็ตวัดยิงไปเลยครับตรงนั้น นี่ครับดูอีกที จับมาแล้วเนี่ยซัดเข้าไปเลยครับ หนีเป็น 2-0 ครับ เบนยามินนะครับ เปิดยาวขึ้นมาเลยครับทิ้งมาด้านหน้า วิ่งตีคู่กันมาครับเอา เบียดได้ก่อน บังไว้ แล้วยังไม่ยิง โอ้โหยิงตรงนี้ หาตรงนี้ของ ทางสรัต แล้วไหลจับได้แล้วยิงโอ้โหติดเซฟครับทางโพธินิมิตวิทยาคม เอาแล้วเกมสวนมาเลยครับหลังบ้าน มีผู้เล่นน้อยครับแล้วจ่ายตัดนี้ช่องนี้มาถึงด้วยแล้ว โอ้โห มูฮัมหมัดนัสรุน เปิดด้วยซ้ายโค้งมาเอาหม่งได้ด้วยแล้วโอ้โหยังปัดได้เลยครับ โอ้โหแล้วเอาเปิดโจมาบอลตกมาคุกคิกเตะทิ้งก่อนบอลสองยิงสวนมาก็เอาเข้าแล้วโอ้โห ตีไข่แตกไล่ขึ้นมาได้ครับทางฝั่งของปทุมคงคาครับ โอ้จากทางสรัตนะครับ กัปตันทีม ดูภาพช้าเลยครับ บอลเตะทิ้งมาในเข้าทางสรัตแล้วครับพยายามจะตามไปบีบแล้วนะครับแต่ว่าไม่ทันครับโอ้โหยิงตรงนี้หมดสิทธิ์เซฟเลยธีรโชติ ดูอีกทีนะครับ เนี่ยยิงไก่ครับ บอลพุ่งเข้าประตูไปเลยครับ เปิดมาเอาเข้าไปเฉยเลยครับ โอ้โห ตีเสมอได้ครับหมายเลข9โอ้แล้วถอดเสื้อเลยครับ โอ้ดูภาพช้าเลยครับ ทางธนพงษ์นะโอ้ดูว่าบอลตกมาแล้ว โอ้โห ตีเสมอได้เฉยเลยครับ ดูภาพช้าอีกทีหนึ่ง
ผู้ทำประตูที่2ให้กับโรงเรียนปทุมคงคาครับผู้เล่นหมายเลข 9 ธนพงษ์แก้วระหัน
ดูครับเปิดมาโดนหรือเปล่าครับ อู้โดนด้วยนะครับ ทางธนพงษ์แก้วละหันครับโอ้โห ตีเสมอได้ครับตรงคาครับที่10 คนนะครับ บอลมาจับได้แล้ว ยังเลี้ยงลุยไปต่อนะครับทางธนพล เปิดมาเอาหมงโอ้โหชกได้บอลโคกอีกทีนึงโอ้โหยังปัดออกมาแล้วเคลียร์ทิ้งเลยครับ ค่อยๆเลี้ยงมาเอา ไม่ได้ฟาวนะครับ บอลยาวทิ้งมาของพุทธิเมียคมแล้วออกมาตรงนี้แล้วบอล ไหลไม่เข้าครับโอ้โหไม่ได้ประตูนะครับ
ทำไมมีตัวว่าง
เปิดเสาแรกเข้ามา ทิ้งได้ โอ้แล้วผู้สิน เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยนะครับเป็นทางพุทธินิเวศคมนะครับ เสมอกับโรงเรียนปทุมคงคาไป2-2นะครับโดยทางพุทธินิมิตวิทยาคมเนี่ยขึ้นนำก่อนนะครับ2ประตูในก่อนที่ปทุมคงคาจะมาตามตีเสมอได้นะครับโหเรียกว่าสุดมันเลยนะครับเกมนี้